พี่บูลจะไปไหนครับ
ไปเวียนเทียน
วันนี้เราจะไปเวียนเทียนกัน เนื่องในวันอะไรครับ วันวิสาขบูชาใช่ไหม เดี๋ยวเราขี่ซาเล้งไปกันครับ วันนี้ไปเวียนเทียนที่วัดกัน
แสดงเข้าตา
ไหนโชว์ดอกไม้ให้เพื่อนดูก่อน นี่ครับ พี่ภูมิเตรียมพร้อมแล้วครับ เดี๋ยวเราไปเวียนเทียนที่วัดกันครับ ไป ไปพร้อมแล้วไปกันครับ ไป โอ้ยโอ้ย ดีครับ พี่ภูมิเตรียมพร้อมแล้วครับ เตรียมพร้อมยัง
จำมาแล้ว
นี่ครับ พี่ภูมิพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเวียนเทียนแล้วครับ
เอาย่อยแล้วลูกย่อยแล้ว เปลี่ยน
จุดธูปเทียนแล้วครับ พี่ภูมิ เตรียมพร้อมแล้วครับ
ติดแล้ว
จุดยางติดยาง โอเค
แล้วไปทันมนมดนะถูกมดอ่ะ
นี่ครับพี่ภูมิ
มหาเตชวันโต
ถวายดอกไม้ธูปเทียนครับ
ธรรมะ บูชาปัญโย สังฆบูชามหาโภควโห ติโลกนาถังอภิปูชยามะ เป็นใจ สัมมาสัมพุท ธาจรณะสัม โนระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขสัพมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะติโกโกปนหิโกปะจาตังเวทิตัพโพวินยุเยติสวะภาโตวะภะคะวะตาธัมโมสันติโกอะคาติโกเอหิปัสสิโกโกปนหิโก สวะ วิญญูหิติสวะหาโตภะคะวตาธัมโม เอหิปัสสิโกโอปนะหิโกปะจาตังเวทิต เอตะโลกัสสะติสุปฏิปั
ครับพี่ภูมิเอาดอกไม้ธูปเทียนมาวางเจดีย์แล้วครับ นี่ครับเวียนเทียนเสร็จแล้ว สำหรับวันนี้ เวียนเทียนเสร็จแล้วครับน้องภูมิก็กลับบ้านก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ภูมิทำไง
กดไลค์กดแชร์ตรงนี้เลย
นะครับ สวัสดีครับ
ครับ